เดี๋ยวเรามาชมชุดที่สามกันต่อนะครับ ชุดที่สามนะเป็น preamp นะครับ ชุดที่สามเป็น preamp ตัวนี้เป็น preamp นากะนะครับ Power Amp ก็ Microtech นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับตัวนี้ นี่ฮะเรามาดูราคากันนะพร้อมกอง rack นะครับชุดที่สามนี้นะฮะชุดที่สามนะ สนใจชุดไหนก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ชุดที่สามราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็น นี่ครับตู้ พี เอส ตะแกรงปั๊มนะครับไม่อัดแท้นี่ฮะ มีเพจเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ มีเพจครบทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะ mark สายให้ครับตัวนี้ครับ ตัดด้วยเครื่อง ซี เอ็ม ซี ครับตัวนี้ ตัดด้วย ซี เอ็ม ซี sub bass ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กเทอร์โบนะครับ สิบแปด นิ้ว ดอกลำโพงชุดนี้ลำโพงชุดราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนี่เป็นลำโพงทำนะครับ ลำโพงทำนี่ครับราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นทำ เสียงกลางเป็นลำโพงนาโนวานะครับนาโนวาสี่ร้อย วัตต์ตัวนี้นะฮะ แหลมเป็นตองแปดนะครับของใหม่ก็ สี่ร้อย บาทนะครับตองแปดตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตองแปด สี่ร้อย บาทนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับชุดที่สามนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับชุดที่สามนะครับ นี่ฮะเราจะรีวิวกลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับ เราจะกลับหนึ่งรอบเราจะเปิดให้ฟัง นะครับ เนี่ยชุดที่สามนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเป็น สิบแปด นิ้วโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับดอกลำโพงทำนะฮะ ตู้ sub bass สิบแปด นิ้วเทอร์โบนะครับ นี่นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทชุดนี้นะครับ